ครับท่านผู้ชมครับเรามาดูขบวนรถเร็วที่135นะครับจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรปลายทางสถานีอุบลราชธานีขณะนี้อีกไม่นานจะออกจากสถานีรถไฟอยุธยาแล้วนะครับผมวันนี้นะครับได้หัวรถจักรดีเซลไฟฟ้า CRRC QSY หมายเลข5221รถแรกนะครับผม ตอนนี้แก๊งๆได้เวลาออกแล้วนะครับ พนักงานช่างเครื่องโบกธง วู้ฮู้ ไปแล้วจ้า เคลื่อนออกแล้วปบหพม่าเกาหลีหมายเลข1120ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีนี่ครับมีคนทักทายด้วยครับ โอ้สุดท้ายครับไปแล้วโอ้ย ออกจากสถานีรถไฟอยุธยาแล้วนะครับผมกับขบวนรถเร็วที่135จากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรปลายทางสถานีอุบลราชธานีนะครับผมวันนี้เป็นครั้งแรกนะครับสำหรับเจ้าหัวรถจักรดีเซลไฟฟ้า CRRC QSY หมายเลข5221รถ2นะครับ ไปแล้วนะครับสถานีต่อไปที่จะจอดคือชุมทางบ้านภาชีหนองแซงสระบุรีชุมทางแก่งคอยเป็นสถานีต่อไป สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับจุ๊กรู
อยุธยา